วิธีการแจ้งรายงาน สอ หนึ่ง และ สอ สาม ผ่านระบบ อี-เซอร์วิส ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขั้นตอนแรก ให้เข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ อีเซอร์วิส ดอท เลเบอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผู้ใช้งาน และรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ และกดเข้าสู่ระบบ หากยังไม่มีรหัสผู้ใช้งาน ให้กดลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน หลังจากเข้าสู่ระบบแล้วจะพบกับหน้าหลัก ให้คลิกเข้าไปที่เมนู รายงานข้อมูลด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เมื่อเข้ามาแล้ว ให้คลิกไปที่เมนู สารเคมีอันตราย เมื่อเข้ามาที่เมนูสารเคมีอันตรายแล้วจะเห็นแบบบัญชีรายชื่อสารเคมีอันตรายและรายละเอียดข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีอันตราย หรือ สอ หนึ่ง รวมถึงแบบรายงานผลการตรวจวัดและวิเคราะห์ระดับความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายในบรรยากาศของสถานที่ทำงานและสถานที่เก็บรักษาสารเคมีอันตราย หรือ สอ สาม สำหรับการกรอกแบบ สอ หนึ่ง ให้คลิกเข้าไปที่เมนู สอ หนึ่ง และกดเครื่องหมายบวกสีเขียวเพื่อเพิ่มข้อมูล สำหรับการกรอกข้อมูลในเบื้องต้นนั้นจะต้องกรอกข้อมูลที่เป็นชื่อสีแดงซึ่งเป็นข้อมูลที่บังคับให้กรอกให้ครบก่อนจึงจะสามารถกดบันทึกข้อมูลได้ สำหรับการกรอกชื่อทางการค้านั้น ทางสถานประกอบกิจการสามารถกรอกตามเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี หรือ Safety Data Sheet ได้เลย ส่วนชื่อสารเคมีนั้นให้เลือกจากรายการที่มีอยู่ ให้ตรงกับชื่อสารเคมีอันตราย และใส่ชื่ออื่นๆของสารเคมีอันตรายตัวดังกล่าว พร้อมทั้งกรอกสูตรเคมี ให้กรอกข้อมูลผู้ผลิตผู้นำเข้า ข้อแนะนำและข้อจำกัดในการใช้งาน การใช้ประโยชน์ และที่สำคัญปริมาณสูงสุดที่มีไว้ในครอบครอง ช่องด้านหน้าให้กรอกเฉพาะตัวเลขเท่านั้น และช่องด้านหลังให้เลือกหน่วยที่กำหนด เช่น กิโลกรัม ตัน ลิตร เท่านั้น และกรอกการบ่งชี้ความเป็นอันตราย ที่สำคัญคือองค์ประกอบตามฉลาก โดยเลือกกลุ่มสารเคมีตามเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี และกดบันทึก มาถึงตรงส่วนนี้การจะกดบันทึกข้อมูลนั้นจะต้องลงชื่อนายจ้างให้เรียบร้อยก่อน จึงจะกดบันทึกข้อมูลและเพิ่มข้อมูลในส่วนต่อไปได้ เมื่อกดบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าจะมีส่วนของข้อ สาม องค์ประกอบและข้อมูลเกี่ยวกับส่วนผสมให้กรอกเพิ่ม รวมถึงการเพิ่มข้อมูลข้อ สี่ ถึง สิบหก ในส่วนขององค์ประกอบและข้อมูลส่วนผสมนั้นให้กดบวกสีเขียวเพื่อเพิ่มข้อมูล เพิ่มสารประกอบที่เป็นอันตรายโดยเลือกชื่อสารเคมีจากรายการสารเคมี โดยสามารถที่จะพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาไทย หรือ Cash Number ในการค้นหาได้ และกดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มข้อมูล กดกลับเพื่อกลับไปยังหน้าหลักของการกรอกข้อมูล จากนั้นให้กดเพิ่มข้อมูลข้อ สี่ ถึง หก เพื่อกรอกข้อมูล มาตรฐานการปฐมพยาบาล มาตรฐานการผจญเพลิง มาตรฐานการจัดการเมื่อมีการหกรั่วไหล การขนถ่ายเคลื่อนย้ายและการจัดเก็บ การควบคุมการรับสัมผัสและการป้องกันส่วนบุคคล คุณสมบัติทางกายภาพและทางเคมี ความเสถียรและการไวต่อปฏิกิริยา ข้อมูลด้านพิษวิทยา ข้อมูลผลกระทบต่อระบบนิเวศ ข้อพิจารณาในการกำจัด ข้อมูลเกี่ยวกับการขนส่ง ข้อมูลเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และข้อมูลอื่น ๆ ให้กรอกตามเอกสารข้อมูลความปลอดภัยสารเคมี หรือ Safety Data Sheet แนะนำว่าในระหว่างการกรอกข้อมูลให้กดบันทึกข้อมูลเป็นระยะ ๆ เนื่องจากหากมีการกรอกข้อมูลนาน เบราว์เซอร์อาจจะเกิดปัญหา Session Timeout ทำให้ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดส่งข้อมูล การส่งข้อมูลนี้จะมีการยืนยันการส่งข้อมูล ซึ่งหากกดส่งข้อมูลแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก หลังจากกดส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะได้รับหมายเลขอ้างอิงของการส่งข้อมูลนั้นๆ สามารถกดกลับเพื่อกลับไปยังหน้าหลักและเพิ่มข้อมูลรายการสารเคมีต่อๆไปได้ หากมีข้อมูลการส่งของปีก่อนหน้า สามารถติ๊กถูกที่หน้าช่องสี่เหลี่ยมของสารเคมีอันตรายตัวดังกล่าว และกดเครื่องหมายบวกสีเขียว จะเป็นการคัดลอกข้อมูลเดิม เพื่อที่จะทำให้การกรอกนั้นง่ายขึ้น โดยเปลี่ยนปริมาณสูงสุดที่มีไว้ในครอบครอง ให้เป็นข้อมูลของปีปัจจุบัน สำหรับการกรอก สอ สาม ให้คลิกเข้าไปที่เมนู สอ สาม และกดเครื่องหมายบวกสีเขียวเพื่อเพิ่มข้อมูล และกรอกข้อมูลการดำเนินการตรวจวัดและวิเคราะห์ระดับความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายให้ครบถ้วน การเพิ่มผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตรายนั้น จะต้องกรอกข้อมูลนายจ้างผู้กระทำการแทนให้ครบถ้วนก่อนจึงจะเพิ่มข้อมูลในส่วนดังกล่าวได้ เมื่อใส่ชื่อนายจ้างผู้กระทำการแทนเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกหนึ่งครั้ง การบันทึกไม่ใช่การส่งข้อมูล และจะสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลต่อได้ กดเครื่องหมายบวกสีเขียวเพื่อเพิ่มข้อมูลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตราย และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนจนครบทุกสารเคมี เพิ่มมาตรฐานวิธีการตรวจวัดและวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ โดยกดเครื่องหมายบวกสีเขียว และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนจนครบทุกมาตรฐานที่ใช้ หลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก และส่งข้อมูล กดตกลงเพื่อยืนยันการส่งข้อมูล หลังจากส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะได้รับหมายเลขอ้างอิงของการส่งข้อมูลครั้งนั้น เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ สอบถามเพิ่มเติม กลุ่มงานสารสนเทศความปลอดภัยในการทำงาน และความร่วมมือระหว่างประเทศ กองความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด ถึง สามเก้า ต่อ ห้าหนึ่งหก ถึง ห้าสองสี่ หรือสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียน รหัสผู้ใช้งาน ปัญหาการใช้ระบบ ติดต่อกลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โทรศัพท์ ศูนย์สอง ศูนย์สองเจ็ด เจ็ดแปดสามห้า
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน